สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีในการแก้ TalkBack นะครับ หรือว่าโหมดคนพิการนะครับเนี่ยถ้ามันติดอย่างเงี้ยมันตอนเนี้ย มันใช้
ตัวควบคุม
สามนิ้วอะไรก็ไม่ได้ครับ มันเป็นแบบใหม่นะครับ
ป้อนลิงก์ตัวควบคุม ไม่มีควบคุมก่อนหน้าปลดล็อกปุ่ม
แล้วทีนี้ ปกติเราจะใช้
การเลือกแล้ว รหัสผ่านช่องแก้ไข
สองนิ้วนะครับ สองนิ้วปัดขึ้นนะครับ
การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อปลดยาวป้ายกำกับ
แล้วก็ใส่รหัสนะครับ
การดำเนินการ ป้อนปัดนิ้วขึ้นเพื่อปลด ป้อนรหัสป้อนรหัสผ่าน
ใช้สองนิ้วนะครับ อ่าแต่ผมก็จะป้อนรหัสผ่านนะครับ เทคนิคการป้อนรหัสผ่านก็
N ป้อนรหัสผ่าน
ก็จะแตะไปเรื่อยๆนะครับ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยว
Delete H A H N ป้อนรหัส A S
พอป้อนเสร็จแล้วแล้วก็
Enter
Enter นะครับ
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว TalkBack กลับปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เดี๋ยวจะลดเสียงก่อนนะครับ <laughs> โอเคมันเสียงดังนะครับ อ่านี่ครับ
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น
เป็นการ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบ โหมดเพิ่มระดับเสียงพิเศษ ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเสียงดังเกินครับ ก็มีวิธีง่ายๆนะครับในการ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในการที่เราจะ ในการที่เราจะ
เกี่ยวกับฟังก์ชันนี้เมื่อเปิดใช้งาน
ปิดโหมดนี้นะครับ
TalkBack ระบบจะตอบสนองด้วยเสียงเพื่อให้คุณสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้โดยไม่ต้องบอก
มันก็จะบอกอยู่นะครับว่าเนี่ย กดปุ่มระดับ เสียงทั้งสองค้างไว้สามวินาทีนะครับ
วิธีใช้
วิธีการก็คือแค่นะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการดำเนินการใช้งานได้ใช้ใช้สามนิ้วแตะเพื่อดู
แค่กด บวกกับลบนะครับค้างไว้นะครับ หนึ่งสองสามพร้อมกันปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ ยังไม่ได้นะครับ
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอาใหม่นะครับ ต้องกดให้มันพร้อมกันนะครับ นี่มันบอกว่าวิธีปิดโหมดนะครับ ให้กดปุ่มระดับเสียงทั้งสอง ค้างไว้เป็นเวลาสามวินะครับ เพื่อปิด TalkBack นะครับ หนึ่งสองสาม
โหมดเพิ่มระดับเสียงพิเศษ ปรับระดับเสียงของเพลงเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ได้นะครับ ต้องกดให้มันต้องกดให้มันพร้อมกันจริงๆนะครับ
ปรับ
ถ้าไม่พร้อมกันมันจะไม่ปิดนะครับ หนึ่งสองสาม
โหมดเพิ่มระดับเสียงพิเศษ
อ่าไม่
ปรับระดับเสียงของเพลงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ายรายการ
เดี๋ยวดูนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อดำเนินการ ปรับระดับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็เวลามันจะหายไปก็หายไปเฉยๆแต่ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับในการ ในการเอ่อ กดนะครับ อย่างถ้าเรา บางทีมันไปเปิดเองนะครับปุ่ม TalkBack เวลามันเปิดมันก็จะอาจจะเกิดเนื่องจากการกดสองปุ่มอย่างเงี้ยค้างไว้นะครับ มันก็ถ้าเราเปิดค้างไว้เนี่ยมันก็จะเกิด TalkBack นะครับหนึ่งสองสาม ก็ถือว่ากดยากอยู่นะครับ แต่วิธีแก้ก็คือกดสองปุ่มแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับผมก็จะไปบอกนะครับมันจะอยู่ในตั้งค่านะครับตั้งค่า แล้วก็ใช้สองนิ้วเลื่อนนะครับสำหรับคนที่มันมันเกิด TalkBack อยู่แล้วอะ จากนั้นก็ให้ไปคำว่าเพิ่มเติมแตะสองครั้งนะครับ แล้วจากนั้นก็ให้เข้าไป ช่วยการช่วยเหลือพิเศษนะครับแล้วก็จากนั้นมันก็จะมีทั่วไปแล้วก็ไปวิสัยนะครับให้ไปคำว่าวิสัยนะครับแล้วเห็นเห็นไหมครับมันจะเจอ TalkBack นะครับ เข้าไปนะครับเนี่ยมันจะเปิดอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ย
เปิด TalkBack
เนี่ย
TalkBack
อ่ามันจะเปิดอยู่แล้วก็ไปไปกดปิดนะครับ
กลับ
อ่าอย่างอย่างสมมุติว่าเนี่ยให้แตะสองทีใช่ไหม
ทั่วไป ทั่วไปหน้าหนึ่งจาก
อย่างสมมติว่ามันมันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
โปรแกรมป้องกัน ระบบ
อ่า
โฟลเดอร์
แล้วทีนี้เราก็เข้าไปตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า
วิธีไปปิดนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ
อ่าแตะสองครั้งแล้วก็เลื่อนสองนิ้วนะครับ
ความเป็นส่วนตัว
สองนิ้วแล้วก็ให้มา
การแตะ
ตั้งค่าทั่วไปตรงนี้ครับแตะสองที
การตั้งค่า การตั้งค่าเพิ่มเติม
นะครับ
กลับ
ไปการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
ไม่อยู่ในรายการ
จากนั้นก็ให้มาคำว่าการช่วยเหลือพิเศษนะครับแตะทีนึงแล้วก็แตะสองทีนะครับ
การช่วยเหลือ การช่วยเหลือพิเศษ
จากนั้นก็ไปที่วิสัยทัศน์นะครับแตะสองที
แล้ว วิสัย วิสัยทัศน์
จากนั้นก็ไปที่ TalkBack นะครับแตะสองที
TalkBack TalkBack กลับ
แล้วก็ไปกด
Talk ปิด TalkBack หรือไม่
นะครับ
หยุดปุ่ม
หยุดอย่างเงี้ยฮะ
ปิด TalkBack อยู่
เห็นไหมครับก็เรียบร้อยนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ ปิด TalkBack นะครับ ก็วิธีแรกก็คือ ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยให้กดแช่บวกลบนะครับทบทวนก่อน บวกลบค้างไว้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องพยายามนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้ไปที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแล้วก็ไปที่ แต่เวลากดไปให้ให้แตะสองทีแล้วก็ใช้นิ้วสองนิ้วเลื่อนนะครับ แตะสองทีให้มันไปนะครับ แล้วก็ไปที่ การตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยฮะ แล้วก็ไปที่การช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็ไปที่เนี่ย มีทั่วไปวิสัยนะครับ ก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปแล้วก็ไปไปปิดมันซะนะครับ เปิดปิดตรงนี้ อันอันข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับ อ่าก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ ปิด TalkBack นะครับ ขออภัยนะครับ บางทีเราผมทำวิดีโอเนี่ยมันมีเสียงนี่แหละ มีเสียง TalkBack ขึ้นมานะครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ